อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ แปดจุดสี่ นะคะ คณิตศาสตร์ ปสอง เล่มสอง บทที่ แปด การวัดปริมาตร เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบ ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาของการคาดคะเนปริมาตรเป็นลิตรนั่นเองค่ะ โดยให้เราคาดคะเนว่าสิ่งของที่กำหนดให้มีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่า หนึ่ง ลิตร โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันเลยค่ะว่า ข้อที่หนึ่ง น้ำชาหนึ่งถ้วย ถ้าเราลองคิดนะคะว่าในความเป็นจริงแล้ว น้ำชาเพียงหนึ่งถ้วย ปริมาตรของน้ำชาก็น่าจะไม่เกิน สามร้อย มิลลิลิตรนะคะ ก็คือมีปริมาตรที่น้อยกว่า หนึ่ง ลิตรนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ น้ำมันพืชหนึ่งปี๊บ น้ำมันพืชหนึ่งปี๊บ ถ้าน้องๆนักเรียนเคยเห็นปี๊บนะคะ ปี๊บที่เอาไว้ใส่น้ำมัน จะมีขนาดถังที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นจะทำให้เราเห็นว่า น้ำมันจะมีปริมาตรมากกว่า หนึ่ง ลิตรนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้าวสารหนึ่งกระสอบ ข้าวสารหนึ่งกระสอบ ถ้าน้องๆนักเรียนเคยเห็นกระสอบข้าวสารนะคะ จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่อย่างมากค่ะ เพราะฉะนั้นปริมาตรของข้าวสารหนึ่งกระสอบนี้ จะมีปริมาตรที่มากกว่า หนึ่ง ลิตรอย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ น้ำอัดลมหนึ่งกระป๋อง น้ำอัดลมหนึ่งกระป๋อง ปริมาตรโดยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นปริมาตรของน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องก็จะน้อยกว่า หนึ่ง ลิตรนั่นเองค่ะ ในการเปรียบเทียบ หรือคาดคะเนในหน้านี้นะคะ ให้เราลองคิดถึงตามหลักความเป็นจริง ภาชนะความจริงในชีวิตจริงของเราที่เราได้เคยพบเห็นค่ะ และลองเปรียบเทียบดูกับรูปภาพหรือโจทย์แต่ละข้อที่ให้มา ก็จะทำให้เราทราบว่ามีปริมาตรที่มากกว่าหรือน้อยกว่า หนึ่ง ลิตรนั่นเองค่ะ จบแล้วค่ะแบบฝึกหัดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ